อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็กราบสวัสดีมิตรรักชาว RoV ทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่ผมเอดีเดอีกเช่นเคย วันนี้เรามาเล่นฉี่นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง offlane นะ วันนี้ผมกดมาเจอลุงศิลานะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงไหม แต่น่าจะตัวจริงนะ เพราะว่าเขาเป็น ติดอันดับประเทศนะครับผม โอเค วันนี้เรามาเด มาเดขอนัวหน่อย มาเดเฮ้ย ชิบหาย โอ้โห แล้วกูแตก โอ้ไม่มาสองว่ะ สวย โอเคมาต่อเลยเฮ้ย ยังไงอะยีน่าผมเมื่อกี้มาสองมึงแอคเหรอได้ เปิดเกมมาก็ตายเลยนะ <laughs> เปิดเกมมาไม่ทันทำอะไรเลยแตกไปละ ผมก็ไม่คิดว่าเพนจะมาแก๊งผมเลนบนนะ เกมนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องออกเท้าต้านซีซีหรือเป็น Sonic Boots นะทุกคนผมจะออกเป็นโซนิกมาดิ โอ้โห แต่ผมว่าต้านซีซีน่าจะดีนะ เฮ้ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิ แล้วไงอะเลือดพี่เด้งน้อง กูรักป้อมก็วันนี้แหละครับ <laughs> ผมรู้สึกว่าฉี่นั้นแพ้ตัวแบบ อย่างยีน่าอยู่นะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่า มันลำผมไม่ได้ทำอะไรเลยทุบมันก็ไม่ได้นะอะไร ไม่นิดเดียว เขาน่าจะหมายถึงเลือดผมนะเหลือนิดเดียวนะ เลือดพี่มันเด้งอ่ะน้อง เองมันตีพี่ไม่ตายหรอกครับไม่ลุมพี่พี่ก็ไม่แตกน้องชาย <laughs> โอเคมาต่อนะผมว่ายีน่าเนี่ย ไม่ใช่ยีน่าเอ้ยแหมยีน่ามาดิ เนี่ยแม่ง โอเคเพื่อนกูลงละ มาดิแล้วลุงศิลากูมาดิ ตาย ตายน้อง <laughs> ก็คือจะบอกว่ายีน่า โอ้โหยีน่าอะไรฉี่ ฉี่มันเป็นตัวที่แพ้ตัวแบบ โยกเร็วๆนะ split push เร็วๆอะไรเงี้ยแบบ skill มี mobility ในการพุ่งหลบซ้ายหลบขวานะมันเล่นยากนะ ผมรู้สึกว่า ผมเล่นมาไม่กี่ตานะฉีเนี่ย พอลองมาเล่นแล้วไม่สนุกดีนะมันดักตบแบบว่า หาตัวชนะมันยากนะ มันแบบโอ้โหเล่นง่ายมากเลยดักอย่างเดียวนะ โอเคเฮ้ยเอาดิเพื่อน เดี๋ยวตานี้เราก็มาดูนะครับว่าผมจะแบกลุงศิลาหรือลุงศิลาจะแบกผมนะ วัดกันหน่อยจังหวะนี้เราก็ทำหน้าที่เรานะตัวละครเรามันต้องดักพุ่มนะทุกคน เฮ้ยนาคอสมาละ กูเจอเหยื่อละกูทุบปัก เฮ้ยผิดทางโอ้ เนี่ยครับ ที่ผมจะบอกคือฉี่แม่งแพ้ตัวแบบโยกเร็วๆอย่างเงี้ยนะเฮ้ยเอาดิเดี๋ยวค่อยคุยนะ มาดิเพื่อน มาดิแล้วกูฟิกมาดิ เฮ้ยโอ้โหเนี่ยดูดิ แม่งตามไม่ทันนะทุกคนคือมันต้องเบิร์ตตัวที่เอ้ยได้ไหม กูพูดไม่จบหรอกวันเนี้ยแล้วป้อมบนกูแตกอีก โอเค ก็มาต่อนะทุกคน <laughs> ขอพูดต่อนะคือผมเล่นฉี่มาผมรู้สึกว่าฉี่มันจะแพ้ตัวที่แบบมันไม่ใช่เชิงแพ้ดิ คือมันฆ่าไม่ได้มากกว่า คือมันจะตีให้ตายก็ตีไม่ตายอ่ะเข้าใจไหมครับ คือแบบเราจะฆ่ามันเนี้ยมันพุ่งหนีฆ่ามันพุ่งหนีอย่างเงี้ยถึงฉี่มันจะพุ่งได้หลายต่อก็จริงนะทุกคน แต่มันก็แบบว่าไม่ทันพวกนี้นะ แต่ผมถือว่าตัวมันเป็นตัว damage ที่แบบกดเลนได้ทุกตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเล่น offlane ก็ ผมแนะนำเลยเนี่ยฉี่เนี่ย ผมเล่นไม่กี่ตาผมยังเล่นได้เลยนะผมรู้สึกว่าตัวมันเก่ง แล้วแบบ burst damage แรงด้วยนะ อันนี้ผมก็จะมาดักพุ่มนะมาดิยีน่า เขาก็ระแวงนะเขาก็เช็คผมนะในพุ่มนู้นนะ เฮ้ยแล้วลุงศิลากูไปละลุงเฮ้ยลุงกูรอดเอาดิลุงกูรอดเฉย รอดก็เฮียนะครับ <laughs> เอาดิเฮ้ยแม่ง เนี่ยกูตอนนี้รู้สึกแพ้ทางทุกตัวเลยนะ นาคอสอย่างเงี้ยเพนอย่างเงี้ย ยีน่าอย่างเงี้ยคือถ้าเราตีเขาไม่ตายนี่คือจบเลยนะคือไงเขาก็หนีได้นะ แต่เกมนี้ก็อาจจะแบบเอามาลงให้ดูแล้วกันนะครับ เฮ้ยเอาดิ อ่ะดูนะ เดี๋ยวผมจะรอดักเขานะมากูรอเล่นเลย skill พร้อมละ มาดิบับ บับบับมาเฮ้ยตายไปเนี่ยเฮ้ยโอ้โห แม่งใบกูอีกนะทุกคน โอ้โหช็อตกูจะเกิดแม่งสกัดดาวลุงกู ผมก็จะกลับไปเติม mana ก่อนนะ จังหวะนี้ยังไงอะเพื่อน เอาดิเฮ้ยโอ้ชิบหายละกูโดนเปิดแล้วไงอะกูสู้มาดิแล้วเพื่อนกูมาไหมมา ก็มาดิ มาดิแล้วกูยืนทั้งวันมาดิตีเฮ้ยตีไปไหนนาคอสกูฟิกตาม ผมไม่ได้ฆ่าสักตัวครับลุงมาเชิดกูไปนะ <laughs> โอเคสวยอยู่นะครับทุกคนไอ้ลุงศิลาเขาแบกจัดว่ะ ดูดิผมกับเขาใครจะแบกครับตอนเนี้ย มาโอเคป้อมเลยครับลุง จัดไปลุง เฮ้ยเพื่อนออกันก็ได้นะเดี๋ยวผมทำ wave ทำเลนให้แต่เขาคงไม่ได้ยินผมหรอกผมพูดคนเดียว <laughs> แล้วก็บอกในใจนะเพราะว่า rank มันก็30ดาวแล้วนะทุกคน เขาก็น่าจะรู้งานเฮ้ยมาดิปุ๊บนาคอสอยู่ด้วยแล้วไงอะเซเนียกูลงมาดิ ไปไหนอะเอาดิเพื่อนเอาแม่งนี่ ไปไหนอะนี่ไม่หนีก็แตกเฮ้ย ไม่ตาย ยากน้องชาย เฮ้ยลุงผมเปิดให้โอ้โหลุงเรากูมาดิโอเคลุง ผมว่าลุงแกเล่นเซียนอยู่นะ มันน่าจะเข้าสู่สายเลือดลุงแล้วนะคิวเลนอะ <laughs> มาดิเพนมับอุ้ยแม่งดิจิตอลไอ้น้อง ไปไหน มาดิ เจอเครื่องปั่นกูเครื่องปั่นอเนกประสงค์นะ เฮ้ย มาเฮ้ยโหแล้วทีมตายหมดนะเหลือผมกับลุง2คนนะ ผมก็จะไม่ค่อยเล่นเอ้ยลุงกูแตกวะเนี่ย เดี๋ยวเหมือนรอบที่แล้วนะ กูก็ ว่าลุงไม่ตายนะแต่ลุงก็ตายนะตอนนั้น <laughs> โอเคตอนนี้ลุงน่าจะรอดนะ เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาหน่อยนะ โอเคผมก็จะปล่อยดาข้างล่างนะผมไม่ได้ปล่อยหรอกมันหมดเวลาทุกคน <laughs> จังหวะนี้ผมก็จะทำ wave ฟาร์มไปนะผมแยกไปไหนไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าอะไรนะวะ คือยีน่าเขาอะคือเขามาเล่น offlane เนี่ยเขาก็จะแบบ เล่นอยู่แต่เลนเขานะเขาก็จะดักพุ่มอะไรอย่างงี้นะผมก็จะเล่นแบบเขานะ ผมก็ดักมาดิบัก มาดิน้อง เนี่ยมัน burst ไม่เคยสุดนะทุกคนเพราะว่าผม burst เขาไม่ตายไง คือเขาหนีได้นะเฮ้ยโอ้โหมาดิแล้วคิกซี่กับลุงกดเอา สายดักพุ่มโนตึงว่ะ เชดโด เอ้ยเอาว่ะทำไรนะผมไปทำ wave ให้นะ ผมบอกเขาก่อนนะว่ายีน่าไปแล้วนะ ผมว่าจะน่าจะได้นะ คือเราเล่น offlane นะทุกคนคือว่าเราต้องเล่นให้เพื่อนเล่น4 ต่อ 5นะถูกแล้วนะ เราก็พยายามดัน wave ของเราไปนะครับเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ฝั่งนู้นเขามากันถ้าเขาไม่มากันบ้างเขาก็แตกฟรีแค่นั้นเองนะ ถ้าเกิดฝั่งนู้นมาลุมเราเพื่อนเราก็เอาดันป้อมฝั่งที่เพื่อนเขาดันอยู่นะครับ มันก็ เหมือนเราก็ช่วยเพื่อนแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปเติม fight กับเพื่อนบ่อยนะแต่เราไปเติมเมื่อมีโอกาสเท่านั้นมานาคอส บักมาเด โอ้โหดูเห็นไหม เบิร์ดไม่เคยตายนะทุกคนแล้วหมาที่ไหนมาเห่าวะเนี่ย
เอาดิเฮ้ยเฉียวหัวไปนะมาดิฮีน่ามาดิ แม่งลำผมแล้วก็หนีลำผมแล้วก็หนีนะคือแบบตอนนี้ผมแบบแพ้ทางหลายตัวมากเลย คือมันไม่เชิงแพ้แบบว่าสู้ไม่ได้นะทุกคนคือแบบ แพ้ทางในแบบว่า burst เขาไม่ได้คือแบบกดเลนได้ไม่สุดนะเฮ้ยยังไงอะ ทุบ โดนยีน่านะไอ้โดนมีน่าโอ้โหแม่งชื่อเหมือนกันอีกมาดิ มาดิชื่อเหมือนกันเหรอชื่อเหมือนกันเหรอชื่อเหมือนกันเหรอชื่อเหมือนกันก็ตายเหมือนกันสิเฮ้ยโอ้โหวงใหญ่ขนาดนี้เพน มาดิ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  แล้วกูแตกไวโอแม่งยิงฟรีจัดนะเมื่อกี้ผมว่าจะไปเอาไวโอซะหน่อยตายก่อนนะทุกคน โอเคผมก็เกิดมาแล้วนะนี่ผมก็มาทำ wave เหมือนเดิมนะเฮ้ยโอ้โหแล้วเล่นบนกูยับลุงมาช่วยแล้วนะ พระเอกของเราตอนนี้ก็น่าจะลุงแบกแล้วล่ะ โอเคนะ ผมก็จะดัน wave ไปนะทุกคนทำ wave ไปนะเดี๋ยวค่อยกลับไปช่วยนะเพราะว่าเพื่อนเราตายหมดเลยว่ะผมต้องกลับแล้วเนี่ยโอเค กลับก่อน ไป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  มาดิเฮ้ยเลยลุงกูใส่ละ ลุงใจเย็นลุงผมมาละ จังหวะนี้ เล่นได้ปะวะ มันตัวหนา2ตัวเลยผมว่าน่าจะได้สักตัวนะ มาเลยกูฟิกตบปับสวยจัด จังหวะนี้โอ้โหเอาดิเอาดิ ลุงพอแล้วลุง โอ้ยลุงใส่สุดนะเอาดิ <laughs> ขอบัฟลุงเนี่ย ลุงให้ไหมลุงให้นะ โอเคลุงโคตรเฟี้ยวครับ โอเคนะผมก็จะทำเวฟให้ลุงเขาไปนะ ก็พยายามจะเล่นแยกดันนะครับเราอาจจะไม่ได้ไปไฟมากก็คือเราก็จะปั่นป่วนนะ เพราะว่าแต่จริงๆผมควรให้เซเนียลไปแยกดันนะ แต่ผมกลัวเขาจะเติมเพื่อนไม่ทันไง ยีน่า ให้มันไปนะถ้ามันมาเคลียร์ wave นี้ผมก็จะเล่นมันนะ จะมาไหมเนี่ย ผมก็ดักไว้ก่อน รออย่างใจจดใจจ่อทุกคนแล้วเล่นกลางกูนัวอย่างมันเลยเพลงต้องขึ้นที่กูแล้วแบบยืนฟาร์มอยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมไปช่วยเพื่อนนะ โอเคไม่มีใครมาผมก็เคลียร์ wave เลยละกัน จะไปดักแดงนะ แน่ๆยิงยากันจึ๊บโอ้โหนั่นอยู่จริง แล้วไงอะ แล้วไงถ้าเพื่อนมึงไม่มากูก็จะเอาแต่เพื่อนมึงมากูไปละ บายนะน้อง ส่วนจังหวะอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะทุกคนเราก็พยายามแบบ พอก๊อตมันจะเกิดไงเราก็เล่นต้อง safe นะครับและลุงอยู่ข้างล่างด้วยนะ เราก็จะพยายามแบบ เล่นโซนๆแถวนี้ไว้นะพยายามไม่ให้มันเสียเลือดตอนก๊อตเกิดปักเฮ้ยเลนล่างกูได้วะแต่ลุงกูใส่ โอ้ยจริงๆเอา dark ได้นะเอ้าโอ้โหแล้วซีเนียล ไม่น่าโดดลงไปนะทุกคน เพราะว่าซีเนียลมันโดดลงไปแล้วมันเฮียตายคือซีเนียลโดดลงไปแล้ว มันไม่มีตัวชนนะทุกคน คือยังไงนาคอสมันก็ตายนะเฮ้ยเพราะว่าโอ้โหกูจะพูดไม่จบเพราะมันโดนตีลาวิวแล้วกันก่อนตาย เฮ้ยเวอร์ว่ะมาดิจังหวะนี้ยังไงอะลุงกูเอาละ ได้ก๊อตแน่ นาคอสไปไหน โอเคสวยนะ โอเคแจ๋วผมก็จะไปทำ wave เลนล่างให้เพื่อนนะ ผมจะวิ่งมาเลยนะไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวานะครับ เสร็จเคียวแป๊บโอเค คือเกมนี้มันทรงๆนะเอาจริงๆมันตึงนะครับตอนเนี้ย แบบฝั่งนู้นเขาก็เล่นเชิงเยอะเขาก็เล่นแบบว่าเป็นงานนะ มันแบบว่าไม่มีใครกินใครลงนะครับตอนนี้ โอเคเราก็เล่นไปนะตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เฉิดอะไรมากมายนะ แต่ผมก็ มาเดินเกมแบบแนวทางนะผมก็เล่นสไตล์อย่างนี้นะครับ เฮ้ยอะไรเด้งมาตอนนี้คือผมจะเอาคลิปดีๆมาลงก็ได้นะทุกคนแต่ว่า ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมก็เล่นดีนะไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่ดีนะแต่แค่แบบเราอาจจะไม่ได้มี score kill สวยๆเพื่อให้ทุกคนมานั่งดูว่า ไอ้นี่มันเล่นสายนี้แล้ว kill เยอะนะผมก็เล่นแบบว่าการเดินเกมบ้างนะครับ ค่าเยอะค่ามาเยอะละ ขอเล่นแบบว่าแนวทางการเดินเกมบ้างนะ โอเค อันนี้ผมก็จะประจำการอยู่เลนนี้เลยนะ ผมก็คอยตัด wave ให้นะเพราะว่า Vanguard เรามันเดินตลอดเวลานะครับ เราก็พยายามเล่นให้มันเข้า3ทางนะ ถ้าทุกคนดูแข่งบ่อยๆหรือสังเกตนักแข่งเนี่ยเขาก็จะเล่นประมาณนี้นะเขาไม่ได้ดันทางเดียวนะครับ มีแต่พวกเราเนี่ยแหละไปเล่นดันทางเดียวกันนะ จริงๆเรามี Vanguard อะ Vanguard มันโหดมากเลย ไม่มีใครตีบ้านนี่ผมพุ่งเข้าไปตีทีนึงกัน แน่โอ้โหแล้วก็โดนป้อมยิงสวน ยังไงดีเพื่อน เฮ้ยลุงโอ้โหแล้วลุงกูใส่อย่างนี้เลยเหรอวะเวอร์ โอ้โหมีหน้ากดไอ้นี่ไม่ทันเลยนะตายไหมมาดิ เพนปักยกล้อดูยกล้อ เฮ้ยนาคอมพิวอ่ะ ไม่รู้จะเรียกชื่อใครเลยนะครับตอนนี้ ยีน่าก็มีนาคอสก็มีนะอันนี้ผมไปทำ wave บนนะโอเคลุงก็มานะ เราก็ตัด wave ไปโอเคเรา Vanguard เข้าเราน่าจะได้บ้านนะ จริงๆน่าจะเอ็นได้ปะเฮ้ยหนีทุบทิ้งก่อน มาดิโอ้โหแล้วกูโดนลำโหนาคอสยกอีกโอ้โห ชิบหายเฮ้ยไข่เคียวตีบ้านแล้วกัน มาดิก็ตีบ้านโอเค ก็จบไปแล้วนะทุกคนกับการเล่นฉีของผมนะ ก็คือตอนนี้อาจจะไม่ได้แบบเทพเวอร์นะแต่ว่าจะมาให้ดูว่าเวลาเกมตึงๆมันก็มีนะ มันจะได้แบบมี feel ในการเล่นแบบว่าเดินเกมอะไรอย่างงี้นะและตอนนี้ก็มาเจอลุงศิลาด้วยนะโอ้โหคะแนนผมอันดับ3อ่ะ ลุงน่าจะแบกนะตอนนี้ โอเคแต่ลุงเขาเก่งจริงนะลุงศิลานะ คิวเลน10,000 เกมนะทุกคนเขาตึงนะ เก่งจริงเก่งจริงครับ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ